สำหรับน้องหอมนะคะ บอกเลยว่ามันไม่ควร เพราะว่าเราเองเราไม่ใช่คนไทยจะไปเรียกร้องสิทธิ์ที่แบบคนไทยเขามีมันไม่ได้ จริงๆ ทุกวันนี้เราก็อยู่ได้ด้วยไทยนะคะ อันนี้น้องหอมยอมรับเลยว่าเราอยู่ได้ด้วยไทย เพราะว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองก็จะมาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแรงงานพม่าที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะคะ และตอนนี้กำลังเป็นข่าวโด่งดังมากๆ เกี่ยวกับเรื่องของแรงงานพม่านะคะ ที่เข้าไปเรียกร้องสิทธิ์นะคะ 10 ข้อด้วยกันไปขอเรียกร้องกับคนไทยนั่นเองนะคะ น้องหอมเห็นยังตกใจเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆ คือน้องหอมเองอ่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าชอบดูข่าวหรือติดตามข่าวอะไรนะคะ ก็คือแต่ละวันจะคิดคอนเทนต์อยู่อย่างเดียวว่าวันนี้จะทำคลิปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยซ้ำนะคะ และวันนี้นะคะน้องหอมเองได้ไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ที่มีพี่ๆ FC หลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าน้องหอมคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะคะ เรื่องของแรงงานพม่าที่มาเรียกร้องสิทธิ์ในประเทศไทยนะคะ น้องหอมคิดยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะมี PFC คอมเมนต์มาถามน้องหอมนะคะว่า น้องหอมไม่มาเรียกร้อง 10 ข้อเช่นคนพม่าคนอื่นหรออะไรอย่างนี้นะคะ ฝากน้องหอมบอกคนพม่าที่มาทำงานในไทยด้วย ถ้าไม่พอใจก็ให้กลับบ้านตัวเองไปนะคะ เมืองไทยจะ ขอรับคนพม่าที่มีใจเป็นไทยจริงๆเท่านั้นนะคะ อันนี้ PFC ฝากบอกน้องหอมมานะคะ อยากให้น้องหอมเองทำคลิป แล้วก็บางคนก็อยากรู้ความรู้สึกว่าน้องหอมคิดยังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่จริงๆน้องหอมไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็แต่มี PFC ท่านหนึ่งส่งนะคะ มาให้น้องหอมได้อ่านได้ดูนะคะว่า คนพม่านะคะ แรงงานพม่าในไทยนะคะ เรียกร้องอะไรที่มาในเมืองไทยบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ คือเดี๋ยวน้องหอมจะมาอ่านนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้อ่านก่อนล่วงหน้านะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกร้องข้ออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านตอนนี้เลยนะคะ เปิดข้อเรียกร้องแรงงานพม่าที่มีต่อไทยนะคะ ข้อที่1 นักการเมืองที่พม่าสามารถมาหลีภัยในไทย ได้โดยต้องออกบัตรประจำตัวให้ เฮ้ย อะไรอะแค่มาหลีกภัยทำไมถึงต้องออกบัตรประจำตัวให้เลยเหรอ อันนี้มันเกินไปแล้วนะคะ ข้อที่2 แรงงานพม่าที่ทำงานในไทยจะต้องมีที่อยู่อาศัยในไทยถูกต้องตามกฎหมายด้วย บัตรเพียงใบเดียว แรงงานสามารถใช้บัตรใบเดียวในฐานะประชาชนไทย และ เอาไปทำธุรกิจได้ในไทยอย่างถูกกฎหมาย โอ้โห บอกเลยข้อที่2นี่ก็แรงเหมือนกันนะคะ และข้อที่3 ลูกหลานของแรงงานที่เกิดในไทยสามารถได้รับการศึกษาในไทยและ ฝึกทักษะการทำงานในไทยได้ตามกฎหมาย โอ้โห เรียกร้องเยอะเกินไปแล้วนะคะ และข้อที่ 4 ออกบัตรยังชีพให้แก่แรงงานผู้สูงอายุเหมือนคนไทย เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ ข้อที่ 5 ตัวแทนพม่าสามารถมาอยู่อาศัยในไทยได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย โอ้โห และข้อที่ 6 นะคะ พลเมืองชาวพม่าต้องสามารถ ต่ออายุบัตรได้ แล้วอาศัยอยู่ในไทยได้นานๆนะคะ และข้อที่ 7 ต้องสามารถระดม ทุนเพื่อพลเมืองชาวพม่าในไทยได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย 8 ประชาชนชาวพม่าต้องสามารถสร้าง เขาอ่านว่าไง สหภาพอิสระในไทยได้ 9 แรงงานจะต้องได้รับความอิสระในด้านต่างๆในไทยได้ 10 แรงงานสามารถเปลี่ยนงานอะไรในไทยได้แบบอิสระ โอ้โห บอกเลยว่า แต่ละข้อเป็นไปได้ยากมาก คือสำหรับความรู้สึกของน้องหอมนะคะ โอ้โหมันไม่ควรที่จะออกมาเรียกร้องหรืออะไรแบบนี้เลย ทั้งๆที่เราไม่ใช่คนไทยนะคะ เราไม่ใช่คนไทย แล้วก็เราแค่ไปทำงานอาศัยอยู่ในประเทศเขานะคะ แล้วก็คนไทยให้โอกาสเราก็ได้ไปทำงานในประเทศไทย แค่นี้ก็ ดีขนาดไหนแล้วนะคะ ทำไมถึงออกมาเรียกร้องตั้ง10ข้อและเยอะขนาดนี้นะคะ โอ้โห หนึ่งนักการเมืองที่พม่าสามารถลี้ภัย ได้โดยต้องออกบัตรประจำตัวให้ โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าแค่มาลี้ภัยหรือแค่มาอาศัยอยู่ แค่เขาแบบว่าช่วยเหลือหรือมาลี้ภัยในประเทศเขา แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วไหมนะคะ ทำไมต้องให้คนไทยออกบัตรประจำตัวให้ด้วยนะคะ มันไม่ถูกเลย อันนี้จริงๆนะคะ แล้วก็ข้อที่2นี่คือ อะไรต้องถูกต้องตามกฎหมายเพียงบัตรใบเดียว โอ้โห แต่ละข้อนี่คือน้องหอมอ่านคือมันไม่ควรเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าถามความรู้สึกน้องหอมนะคะ ว่าน้องหอมคิดยังไง เพราะมี PFC คอมเมนต์เข้ามานะคะสำหรับน้องหอมนะคะ บอกเลยว่ามันไม่ควร เพราะว่าเราเองเราไม่ใช่คนไทยจะไปเรียกร้องสิทธิ์ที่แบบคนไทยเขามีมันไม่ได้นะคะ แค่คนไทยอนุญาตและ ให้คนพม่าของเรานะคะ เข้าไปทำงานในประเทศไทย ของเขา แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วนะคะ ที่เขา ยังไงอะ เขามีการมีงานให้ทำกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำไมถึงไปเรียกร้องแบบนี้โอ๊ยปวดหัวจังเลยเพราะว่าที่ผ่านมานะคะน้องหอมเองเคยทำคลิปแต่แบบว่าอยากให้คนไทยนะคะแบบว่ารักเอ็นดูคนในพม่าของเราที่ไปทำงานในไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้มาเจอข่าวแบบนี้นี่คือบอกเลยว่าไปไม่เป็นเลยจริงๆนะคะ คือ โอ๊ยพูดไม่ถูกเลยอะ <chuckles> จริงๆคือเราไม่ควรที่จะไปเรียกร้องอะไรเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยเราอยากจะไปอยู่แบบเป็นคนไทยเลยมันไม่ได้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนไทยตั้งแต่กำเนิดเราไม่ใช่เป็นคนไทยตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแค่เราไปอาศัยอยู่ในประเทศเขาทำไมถึงไปเรียกร้องขนาดนี้นะคะคือน้องหอมเองก็ขอฝากขอเตือนพี่น้องชาวพม่าทุกคนเลยนะคะไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เพราะว่าเอาจริงๆทุกวันนี้นะคะคนในพม่าของเรานะคะเน้นที่จะเข้าไปเมืองไทยไปทำงานไปอยู่อาศัยในเมืองไทยมากกว่าอยู่ประเทศของตัวเองแล้วนะคะทำไมต้องหาเรื่องใส่ตัวเองนะคะและทำไมถึงต้องไปเรียกร้อง สิทธิ์อะไรขนาดนั้นนะคะข้อ2ข้อ3ข้อมันก็ไม่ควรอยู่แล้วแต่อันนี้ไปขอตั้ง10ข้อนะคะแล้วก็ไปประท้วงกันอีกอะไรเงี้ยทั้งๆที่มันไม่ใช่แบบประเทศของเราเลยอะไรเงี้ย คือ โอ๊ยยิ่งพูดก็ยิ่งเครียดเลยนะคะเพราะว่าจริงๆอะไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เพราะว่าจริงๆอะคือประเทศไทยนะคะก็มีแบบว่า ขัดแย้งนะคะประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่มีการขัดแย้งกับประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาเขมรหรืออะไรก็แบบมีการขัดแย้งกับประเทศไทยเยอะมากแต่น้องหอมคือเคยพูดมาตลอดว่าไม่อยากให้ประเทศพม่าของเรามีการขัดแย้งกันกับประเทศไทยเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นหรือว่าสมัยก่อนนะคะก็เคยมีการสงครามกันเกิดขึ้นและคนไทยบางคนเขาก็ยังไม่ได้ลืม ตรงนั้นนะคะแล้วเขาไม่ได้ลืมตรงนั้นที่แบบจะให้อภัยคนพม่าซะทุกคนนะคะแต่ว่า <coughs> ช่วงหลังๆนี้นะคะก็มีแต่คนไทยนะคะคือยอมรับในสิ่งที่พม่า ยังไงเป็นแล้วก็พม่าก็ไม่ได้ไปสร้างเรื่องหรืออะไรให้อะไรเงี้ยนะคะคนพม่าคนไทยก็เริ่มหันที่จะมายอมรับคนในพม่าแล้วอะไรเงี้ยแต่ทำไม เรื่องประเทศลาวเพิ่งจะเงียบกำลังจะเงียบไปแต่ทำไมต้องประเทศคนพม่าของเราทำไมถึงไปสร้างเรื่องขึ้นแบบนี้อะไรเงี้ยจริงๆทุกวันนี้เราก็อยู่ได้ด้วยไทยนะคะอันนี้น้องหอมยอมรับเลยว่าเราอยู่ได้ด้วยไทยเพราะว่า คนพม่าของเราเวลาจะไปทำงานที่ไหนไม่อะไรอย่างแรกต้องนึกถึงคนไทยและนึกถึงประเทศไทยก่อนแล้วก็ไปทำงานในเมืองไทยนะคะยิ่งสถานการณ์ในเมืองตอนนี้นะคะทุกคนหลายๆคนก็รู้กันดีว่าในประเทศพม่านะคะก็ไม่สงบนะคะมีแต่คนอยากจะเข้าไปทำงานในไทยอยากจะไปเข้าไปหลีภัยในไทยอะไรเงี้ยแต่ทำไมแรงงานพม่าบางกลุ่มทำไมถึงมาสร้างเรื่องให้มันเกิดเรื่องเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้โดยที่คนอื่นหรือว่าแรงงานบางคนที่เขาไม่รู้เรื่องเลยเขาจะต้องมาพลอยตกงานไปด้วยโดยที่ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะไรเงี้ย คือ โอ้ยบอกไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งตอนนี้สถานการณ์ในบ้านเมืองทางพม่านะคะ ก็มีแต่คนเข้าไปหลีภัย คนไทยเขาก็ยังยื่นมือมาช่วยเหลือ ยังให้การช่วยเหลือกับคนพม่านะคะ แล้วก็ ยังแบบต้อนรับคนพม่าเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปทำงานในเมืองไทยนะคะ ยังมีเรื่อยๆ แต่ทำไมคนที่ทำงานได้ทำงานในไทยอยู่แล้วทำไมถึงมาสร้างเรื่องทำไมถึงไปเรียกร้องสิทธิ์อะไรอย่างนั้น ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็ขอบอกพี่ๆ FC ตรงนี้นะคะ ที่พี่ๆ FC อยากจะรู้ความรู้สึกของน้องหอมนะคะ ก็อยากให้ได้รู้ว่าคนในประเทศพม่าก็จริงนะคะ แต่ว่าอย่าเหมารวมถึงคนที่เขาไม่รู้เรื่อง หรือว่าคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะ เพราะว่าคนทุกที่ทุกทางนะคะ ก็จะมีคนทั้งที่ดีและคนที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ คนที่เขาไม่รู้เรื่องนะคะ เขาจะพลอยตกงานไปด้วยเลยนะคะ และยิ่งล่าสุดนี้นะคะ น้องหอมได้ข่าวว่า คนตำรวจนะคะ คือ เขาเรียกอะไรตะเวนนะคะ ไปไล่จับคนแรงงานต่างด้าวที่อยู่แบบผิดกฎหมายนะคะ ก็จับได้เยอะมากเป็นแสนๆคนเลยนะคะ ก็อีกหน่อยก็คือจะนำส่งประเทศพม่านะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในประเทศพม่าตอนนี้กำลังวุ่นวายนะคะ บอกเลยว่าใครที่อยากจะกลับมาประเทศพม่าก็เชิญเลยนะคะ อยู่ประเทศไทยและไม่มีความสุขก็เชิญกลับมาเลย จริงๆ อันนี้นะคะก็คือความรู้สึกของน้องหอมเลยแหละ โอ้ยแค่คิดก็มันปวดหัวแทนอะปวดหัวแทนสำหรับคนที่เขาไม่รู้เรื่องที่แบบจะต้องมาตกงานไปด้วยเลยอะไรเงี้ย เห็นบางคนคือแบบ โอ้ยยิ่งพูดยิ่งเครียดเลย ขอไม่พูดแล้วได้ไหม <laughs> น้องหอมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะอันนี้มันจริงๆมันไม่ควรที่จะไปเรียกร้องอะไรเลยจริงๆ เพราะว่าเราเป็นแค่ แขกหรือว่าเป็นแรงงาน เนาะถ้าเราเก่งจริงเราอยากได้สิทธิ์อยากได้อะไรที่เป็นของตัวเองอยากเป็นตัวของตัวเองทำไมไม่มากลับมาอยู่บ้านของเรานะคะทำไมถึงไปอยู่ประเทศอื่นแล้วอยากจะเป็นตัวของตัวเองในประเทศเขาอยากจะไปเป็นแบบคนไทยเขาอยากจะเรียกร้องสิทธิ์อยากจะได้รับสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนคนไทยเขามันไม่ได้อันนี้จริงๆโอ้ยพูดไปพูดมาแล้วปวดหัวจริงเลยนะคะเรื่องนี้นะคะพี่ๆทุกคนนะคะมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะก็คอมเมนต์มาบอกน้องหอมได้เพราะว่าน้องหอมเองจริงๆไม่ได้ติดตามข่าวเรื่องนี้เลยก็เลยไม่รู้นะคะก็เลย ช่วงหลังนี้มีพี่ FC คอมเมนต์มาให้ดูนะคะก็เลยเพิ่งมาเห็นก็เลยตกใจนะคะว่า ทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคะความรู้สึกของน้องหอมที่มีก็ตอนนี้ได้พูดออกไปหมดแล้วนะคะก็ฝากเตือนหรือฝากบอกพี่ๆแรงงานพม่าทุกคนในประเทศไทยนะคะจงอย่าหาเรื่องใส่ตัวเองเลยตราบใดที่ยังอยากทำงานอยู่ในเมืองไทยนะคะอยากจะ ทำงานหรือว่าอยากจะอาศัยอยู่ในเมืองไทยนะคะก็จงอย่าหาเรื่องใส่ตัวเองเลยเพราะว่าสำหรับน้องหอมคือเมืองไทยเป็นเมืองที่ปลอดภัยและสงบที่สุดแล้วคนไทยเขาไม่ชอบให้ใครมา ยังไงอะคนไทยเขาชอบรักสงบนะคะอย่าไปอะไรกับคนไทยเลยเพราะว่าเราไม่ใช่คนไทยตั้งแต่แรกเราอย่าไปขออะไรมากมายเลยแค่เขาอนุญาตให้เรามาทำงานอยู่อาศัยอยู่ในเมืองไทยแค่นี้มันก็มากเกินพอแล้วนะคะก็ขอฝากเตือนแรงงานพม่าทุกคนในคลิปนี้ไว้ละกันนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มากันได้นะคะแล้วก็ในคลิปนี้ขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้ายิ่งพูดก็ยิ่งเครียดนะคะยังไงก็ไว้ติดตามชมกันในอีกคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ